วันนี้เราพาทุกท่านนะครับมาชมกับ Isuzu NMR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับบอกเลยว่าสวยมากเป็นดัมคอกเกษตรครับผม ก็แปลงดุมเรียบร้อย ของเดิมหนึ่งร้อยสามสิบจะเป็นดุมห้าน็อต แต่ว่าอันนี้แปลงดุมใส่เป็นดุมหกน็อต แผงข้างมีเนียมนะครับฝาท้ายมีเนียมหุ้มเลสลายเก็บปลานูนครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับวันนี้โอ้โหอากาศดีมาก แดดเดินนี่เปรี้ยงเลยแดดโอ้โห ร้อนจริงวันนี้ร้อนแต่เช้าเลยแต่ว่าข้อดีคือมันจะทำให้เราได้เห็นสีรถที่สวยงามบนตัวรถเนี่ยถ้าเกิดว่า ฟ้าปิดนะโอ้โหบอกเลยว่าไม่สวยขนาดนี้แน่นอนวันนี้เราพาทุกท่านนะครับมาชมกับ Isuzu NMR หนึ่งร้อยสามสิบ ที่บางคนเรียกว่าลูกเจี๊ยบนั่นแหละนะครับก็ รถรุ่นนี้นะครับจะอยู่ในตระกูลเอลครับก็จะเป็นรถบรรทุกไซส์ที่เล็กที่สุดของ Isuzu ถ้าเกิดว่าเราไม่รวมรถกระบะนะ นะครับก็คือจะบอกว่า Isuzu เนี่ยเขาจะมีรถอยู่มาสามไซส์ครับก็คือมีไซส์ L นะครับ forward แล้วก็ใหญ่สุดคือพี่ใหญ่กิก้านะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในรุ่น เล็กสุดเลยน้องคนเล็กครับ อันนี้นะครับกระบะช่างยุทธช่วงล่างเบรกช่างเล็ก คันนี้เป็น เอล หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวหกเกียร์เฟืองเร็ว คือบอกก่อนว่าหนึ่งร้อยสามสิบ NMR หกล้อเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งรุ่นห้าเกียร์แล้วก็หกเกียร์รู้สึกว่าเฟืองท้ายจะมีอยู่ สามรอบนะครับก็คือรวมทั้งรุ่นห้าเกียร์แล้วก็หกเกียร์เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ซึ่งคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากเป็นดัมคอกเกษตรครับผม ดัมคอกเกษตรอ่ะแล้วก็คันนี้นะครับ ก็แปลงดุมเรียบร้อยของเดิมหนึ่งร้อยสามสิบจะเป็นดุมห้าน็อต แต่ว่าอันนี้แปลงดุมใส่เป็นดุมหกน็อต ล้อมิเนียมลายเทพยังโก้เลยครับ กระบะมิเนียมสวยๆรุ่นนี้หลายคนนะครับ จะบอกว่ายังไงดีหลายคนนะครับ จะขยับจากรถกระบะมาเล่นไซส์นี้ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ทุกวันนี้นะครับ เนี่ยโอ้โหคันนี้สวยจริงโก้จัดเบรกลมด้วยทุกคน เดี๋ยวพามารู้จักกับสเปคคันนี้กันก่อนครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่อง Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง อี สาม เอ็น ครับ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าครับ ที่ สามพันห้าสิบ รอบ ส่วนแรงบิด รถบรรทุกเนี่ยบอกเลยว่าเน้นแรงบิดครับแรงบิดสามร้อยสามสิบนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบอ่า บอกเลยว่าแรงบิดอันนี้นะครับ ของเขาจะมาไวกว่าใน D-Max หน่อยหนึ่ง ถ้า D-Max เนี่ย สเปครุ่น สองพันสิบหก นะนะครับ จะเป็น สี่ เจ เจ หนึ่ง เหมือนกัน ก็ตัวนั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ torque สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบ ลองสังเกตดูของรถบรรทุกเนี่ย ของเอลเนี่ย แรงบิดจะมาในช่วงรอบที่ต่ำกว่า เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่าต้องใช้รอบต่ำในการทำงานประมาณนั้นนะครับ แรงบิดก็จะสูงไม่เท่า ทีนี้นะครับ เกียร์ เกียร์กี่รอบเอ่ยมาดูกันนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับ หก เกียร์รุ่นนี้เนี่ยนะ เกียร์หนึ่งนะครับ ห้าจุดเก้า นะครับ อัตราทด ห้าจุดเก้า ก็ตีไปคร่าวๆคือเกียร์หกรอบครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง เกียร์หกรอบ แล้วก็เกียร์หกรอบได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โอ้โห เท่า อี ซู สามหก เลยเนี่ย แล้วก็คันนี้นะครับ จะเป็นอัตราทดเฟืองท้ายที่เร็วที่สุดเลย ก็คือเป็น เฟืองท้าย เก้าสี่หนึ่ง ครับ อัตราทด สี่จุดห้าห้า ประมาณนี้ นี่ครับ พามารู้จักกันคร่าวๆ แล้วก็อันนี้นะครับ จะมีการแปลงระบบเบรกด้วย อ่า อันนี้เบรกจากช่างเล็กบางแพครับผม เบรกช่างเล็กบางแพ อันนี้จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาเกล็ดเพชรครับ มันจะออกแบบเทามุกหน่อย ช่างยุทธว่านะ มันก็จะออกแบบเหมือนเทามุกติดม่วงๆประมาณนั้นน่ะ ขากระจกอันนี้ก็จะเป็นขา ที่ใส่กับ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ได้นะครับ ก็คืออันนี้ช่างยุทธ แปลงตรงขาจับด้านบนครับ ก็จะมีการเจาะเพิ่มเติม เจาะการเจาะนี่ก็แนวเหมือน เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ เลยนะครับ ซึ่งของเดิมขากระจกมันจะมาทรงเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นทรงนี้แล้วครับ ทรงเหมือนรถใหญ่เลย ตัวช่วงล่างเนี่ยของเดิมมาอย่างที่บอกว่าของเดิมมันจะเป็นช่วงล่าง ห้า น็อตครับ ห้า น็อต ตอนนี้ก็แปลงดุมนะครับ แปลงดุมใส่เป็นดุม หก น็อต แล้วก็คันนี้เนี่ยทีแรกมาเป็นยางผ้าใบครับ ยางผ้าใบนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นยางเรเดียนเลยนะ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นี่คือสายยางนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นล้อมิเนียมลายเทพครับ โอ้โห สุดยอดเลยลายนี้นะ บอกเลยว่าโคตรสวยครับ ใส่คันไหนหล่อไปหมด แล้วก็ระบบช่วงล่างครับ คันนี้นะครับ ก็มีการ ติดตั้งกันโคลงหน้าหลังเพิ่มเติม เนี่ย โดยเฉพาะด้านหลังครับ จัดหนักจัดเต็มเลย กันโคลงหน้าหลังครับ กันโคลงหลังพร้อมโช้ค เนี่ย ข้างหลังนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย รู้สึกว่าเดี๋ยวนะของเดิม เนี่ยครับ ล้อหลังครับ ครอบดุมช่างเดย์ครับ ล้อมิเนียม โอ้โห สวยจัดนะ แหนบหลังก็มีการจัดใหม่อะเนี่ย แหนบหลังก็ มีการ เสริมแหนบนะครับ เสริมแหนบเพิ่มเติมขึ้นมา โครงหลัง ช่วยในเรื่องการทรงตัวนะครับ กันโค้งหน้านะครับ กันโค้งหน้าด้วย แหนบหน้าไม่มั่นใจว่าเสริมมาไหมนะครับถังน้ำมันทีแรกถังน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งขวาครับตอนนี้ก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับหลังเครื่องมืออันนี้ท่อคู่ด้วย ท่อคู่ออกซ้ายขวาครับนี่ ตัวกระบะครับกระบะลูกนี้ยาวสี่เมตรครับ ความกว้างคันนี้ก็ไม่กว้างมาก กว้างประมาณเมตรเก้าห้าครับ แผงข้างมีเนียมนะครับฝาท้ายมีเนียมแล้วก็ตัวแผงด้านท้ายนะครับ เป็นแผงท้ายมีเนียม หุ้มเลสลายเกล็ดปลานูนครับ เมื่อก่อนเรียกเกล็ดงู ตอนนี้เขาเรียกกันว่าลายเกล็ดปลานูนเออ เนี่ยมันก็คล้ายเกล็ดปลาเหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่อยากจะโชว์ด้านเงาก็สามารถถอดแล้วก็พลิกกลับด้านในเพื่อที่จะโชว์ด้านที่ว่าเป็นมีเนียมสีพื้นได้ครับ ประมาณนั้น เนี่ยบันท้ายครับเหล็กเงาเงาไฟท้ายตองเจนะครับประมาณนี้ นี่เลยครับกระบะมีเนียมทรงสวยๆเลยครับ ราวข้างครับสองชั้นสไตล์ช่างยุทธ ท่อเธอประมาณนี้ ซับธนกิจ รู้สึกว่าจะอยู่แถวดำเนินอัมพวาแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวจะยกดัมให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่า ดัมคันนี้เนี่ยยกได้เร็วขนาดไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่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 เครื่องเสียงเพิ่งสังเกตแฮะว่า NMR หนึ่งร้อยสามสิบ เขาเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเครื่องเสียงมาให้ใหม่จากโรงงานเออว่ะทีแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ว่า นี่ครับเกวัดลมครับ บบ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  เสียงปั๊มลมชัดเลยนะบบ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  <laughs> เดี๋ยวยกดำ นี่ครับตรงนี้ โอ้โหดูรับยกดิ แค่ปล่อยคัด มันก็ ขึ้นเองครับ คันนี้นะครับกระบอกดำขนาดสี่ตันครับ ช่างยุทธว่ายัดหกตันไม่ไหวมันใหญ่เกินไปก็เลยได้แค่สี่ตันครับ โอ้โหดำทำสีเขียวมุกถ้าสวยเลยนะเขียวมุกทองครับโอ้โหกระบอกดำแล้วก็ตัวกระดูกด้านใต้นี่ก็ พ่นสีส้มครับผม พ่นสีส้มตัว ตัวดำก็สีเขียวมุกทอง ดำสี่ตันครับส่วนปั๊มล่ะอันนี้ปั๊มหกตัน กระบะยาวสี่เมตรอ่านี่เลยครับตัวเครื่องนะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง อี สาม เอ็น ตัวนี้ เทอร์โบอันนี้น่าจะไม่ใช่แปรผันเนาะนะครับไม่ใช่แปรผันแบบไอ้ที่อยู่ในรถกระบะนะครับ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเทอร์โบธรรมดาครับ เทอร์โบธรรมดาแบบมี wastegate ควบคุม boost ประมาณนั้นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับหกเกียร์เดินหน้าตัวปั๊มลมนะครับนี่เลยตัวปั๊มลมปั๊มลมก็ถูกติดตั้งไว้ตรงนี้ เป็นสายพานคล้องหน้าเครื่องอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ ช่างเล็กนะครับเดินระบบลม ให้ปั๊มลมเนี่ยดูด ตรงก่อนเข้าเทอร์โบประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดระบบถังลมที่ถูกดัดแปลงมาใส่ใน NMR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นชุดกระเช้าของเมกาครับ แล้วก็ทำสีใหม่นะครับ เช็คระบบใหม่ทั้งหมดหม้อลงหม้อลมนะครับ ถังลมมีเนียมปัดเงา วาล์วไล่ลมเร็วนะครับ เดินระบบแป๊บเลททั้งหมด ตัวจามครับ ตัวตัดลมประมาณนี้ แต่ด่วนอยู่นี้หลังเครื่องมือตรงนี้ โอ้โห สุดยอด สวยงามจัดลำนี้นะครับ โคตรสวยอะนะ ครอบกอง ครอบล้อช่างเดเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ เฮ้ย อันนี้มีหวอด้วย หวอหวอหวอ หน้าไฟนะหวออะ หวอหน้าไฟซะด้วย ประมาณนี้ทุกคนนะครับ สนใจก็ลองติดต่อที่อู่ช่างยุทธดูครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าต้องการ รถอีซูซุเอลนะครับ หรือว่าต้องการรถบรรทุกอีซูซุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีซูซุป้ายแดงฮีโน่ป้ายแดงนะครับ หรือว่ารถประกอบนอกจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองติดต่อดูได้นะครับ พร้อมบริการนะครับอ่าพร้อมบริการเลยตอนนี้ พร้อมมาก พร้อมมาก ขอให้ติดต่อมาอย่างเดียวนะครับ หรือว่างานต่อกระบะนะครับ สนใจต่อกระบะกับช่างยุทธนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะฮะ ลองติดต่อดูครับ ช่างยุทธคือง่ายนะ โอเค ประมาณนี้ครับ เจอคลิปหน้า สวัสดีครับ